ปลาหมึกย่าง เมนูสร้างอาชีพ สีสวยอร่อยเด้ง ไร้กลิ่นคาว กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ดนะจ๊ะ วิธีทำปลาหมึกย่าง สูตรอาหารไทยสีเหลืองสวย จะย่างขายเป็นตัว หรือหั่นชิ้นเสียบไม้ได้หมด มาพร้อมวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด และเทคนิคกำจัดกลิ่นคาวของปลาหมึกนะคะ สืบเนื่องมาจากอยากหารายได้เสริม กอบกับตลาดนัดแถวบ้านยังไม่มีใครขายเมนูปลาหมึกย่าง จึงเกิดไอเดียขายปลาหมึกย่างขึ้นมา วันนี้ช่อง kkchannel ของเราจึงขอนำเสนอวิธีทำปลาหมึกย่าง มาพร้อมวิธีล้างปลาหมึกให้ปราศจากกลิ่นคาว และสูตรน้ำหมักปลาหมึก พ่วงด้วยวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บมาฝากทุกท่านกันนะจ๊ะ ส่วนผสมหมักปลาหมึกย่าง หนึ่ง ปลาหมึกสด สอง ผงขมิ้น สาม น้ำเปล่า สี่ ซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ ส่วนผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ หนึ่ง น้ำตาลปี๊บ ห้าร้อยกรัม สอง เกลือ สองช้อนโต๊ะ สาม น้ำร้อน สามถ้วยครึ่ง สี่ น้ำมะนาว สี่ถ้วย ห้า พริกขี้หนู สองร้อยกรัม หก กระเทียมไทย สองร้อยกรัม เจ็ด ผักชี สองร้อยกรัมนะจ๊ะ วิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ หนึ่ง ใส่น้ำตาลปี๊บลงในอ่างผสม ตามด้วยเกลือและน้ำร้อน คนให้เข้ากันจนให้น้ำตาลปี๊บละลายเป็นน้ำ จากนั้นเติมน้ำมะนาวลงไปคนให้เข้ากันนะคะ สอง เทส่วนผสมน้ำที่ผสมไว้ลงในเครื่องปั่น ตามด้วยพริกขี้หนู กระเทียม และผักชี ปั่นให้เข้ากันตามความละเอียดที่เราต้องการ ตักใส่ขวดโหลแก้วหรือภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะจ๊ะ วิธีทำปลาหมึกย่าง หนึ่ง ล้างปลาหมึก ควักไส้ ดึงหมึก และลอกหนังดำๆออกมาให้สะอาด บางตัวปลาหมึกให้สวยงาม หรือจะหั่นเป็นชิ้นแล้วเสียบไม้เตรียมไว้ก็ได้นะจ๊ะ สอง ทำน้ำหมักปลาหมึก โดยผสมผงขมิ้น น้ำเปล่า และซีอิ๊วดำหวานเข้าด้วยกัน สาม ใส่ปลาหมึกลงไปหมักจนได้สีที่ต้องการ หรือหมักข้ามคืน โดยนำปลาหมึกใส่ถุงพลาสติก แล้วมัดปากถุงแช่ในถังน้ำแข็ง แล้วเอาน้ำแข็งโปะทับไว้ข้างบนให้ท่วม เก็บได้นานถึงสามวันเลยนะจ๊ะ สี่ นำปลาหมึกไปย่างจนสุก เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บที่เราเตรียมไว้นะคะ และก็มีวิธีล้างปลาหมึกให้ไม่คาวกันมาฝากทุกท่านกันนะจ๊ะ วิธีที่หนึ่งคือ เตรียมน้ำเปล่า บีบน้ำมะนาวลงไป ใส่ปลาหมึกลงไปล้าง แค่นี้ก็จะช่วยลดกลิ่นเหม็นคาว แถมยังทำให้ปลาหมึกมีสีที่ขาวขึ้นด้วยนะคะ วิธีที่สอง เตรียมน้ำเปล่า เทน้ำส้มสายชูประมาณสองช้อนชา ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที จากนั้นล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้ง เพียงเท่านี้กลิ่นเหม็นคาวก็จะหายไปในทันทีนะคะ วิธีที่สาม เตรียมน้ำเปล่าใส่เกลือลงไป ใส่ปลาหมึกลงไปล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เสร็จแล้วนำสารส้มมาบดผสมกับน้ำเปล่า เพื่อใช้ล้างหมึกอีกครั้ง รับรองกลิ่นคาวหายไปแน่นอน วิธีที่สี่ นำปลาหมึกมาแช่น้ำปูนใส อัตราส่วนก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อปูนขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แช่ไว้ประมาณสิบนาทีแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ช่วยให้เนื้อปลาหมึกหายคาว และช่วยให้กรอบอร่อยด้วยนะจ๊ะ หลังจากตามหาวิธีทำปลาหมึกย่างมานานในที่สุดก็เจอสักที สูตรนี้เหมาะทั้งทำกินและก็ทำขายนะคะ มาพร้อมวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ เตรียมเตาย่างพร้อมลุยกันเลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่อง kkchannel ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย มีความสุขทุกท่านนะคะ